วันนี้นะคะเราอยู่กันที่
จี้
เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเอง มาสัมผัสกลิ่นอายความเป็นคริสต์มาส
อ่า ใช่
ใช่ก่อนที่เราจะเคาน์ดาวน์กันเนาะก็ต้องคริสต์มาสก่อน
มีหิมะด้วย
feel เดทกับแฟนก็ได้นี่ตัวเองเคยดูไหม
เอออุ้ย ไม่เคย
นี่ไงปิกาจูเต็มเลย
เอ้ยหยุดได้ปะ
เราว่ามันไม่ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับพวกเราในรายการ
ลุยวิท
ลุยวิทย์ลุยกับปุ๊กกี้ค่ะ
ลุยกับ เจฟฟี่ค่ะ
แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนคะเจฟฟี่
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่
จี้
เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเอง
อ่า
ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะวันนี้เจฟแล้วก็ปุกกี้นะคะพาทุกคนเนี่ย
ใช่
มาสัมผัสกลิ่นอายความเป็นคริสต์มาส
อ่า ใช่
ใช่ก่อนที่เราจะเคาน์ดาวน์กันเนาะก็ต้องคริสต์มาสก่อนแล้ววันนี้นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์
มีหิมะด้วย
ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะก็ไม่ทำให้เราผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะว่าคริสต์มาสของเขาเนี่ยทุกปีก็จะเล่นใหญ่
เออ เออ อืม
และปีนี้เขาก็เล่นใหญ่เหมือนเดิมแต่มาในธีม
ใช่ ตีม
เป็ด ปิกาจู
ปิกาจูนะคะใช
สีเหลืองนั่นเองตัวให่ญ่ที่อยู่ด้านหลังของเราเลยค่ะ
ปีนี้ปุ๊กกี้ได้มาเห็นกับตาเขาจัดยิ่งใหญ่ไม่แพ้ปีอื่นๆเลยใช่หิมะก็ตกด้วย
ใช่แล้วตอนนี้นะ ใช่แต่เหมือนรังแคอยู่ไม่ใช่ตอนนี้เราก็จะพาไปเดินรอบๆเลยค่ะรอบๆงานว่าเป็นยังไงบ้างไปกันค่ะ
ใช่ ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ประตูปิกาจูนั่นเองค่ะซึ่งเป็น
ใช่ที่เราจะพาทุกคนเข้าไปเนาะ
ใช่เป็นประตูทางเข้านั่นเองไปชมกันเลยค่ะ
ไปค่ะ ไปจิ้ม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 
เราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะทุกคน
เข้ามา
ตอนนี้คือเข้ามาข้างในแล้วทุกคน
อุ้ยยืนข้างนอกกับเข้ามาข้างในคือไม่เหมือนกันนะทุกคน
ไม่เหมือนกันเลย
ตอนแรกฉันไม่ได้ชอบนะปิกาจูแต่พอมาเฮ้ยมันน่ารักมากใช่มันน่ารักมาก
ชอบใช่มันน่ารักมาก แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันตรงหน้า
ใช่อยู่กันตรงกลางอยู่กันตรงกลางที่เป็นต้นคริสต์มาสอันใหญ่
ใช่
detail เขาก็คือปิกาจูยันต้นคริสต์มาสเลยแล้วก็ใหญ่แบบใหญ่จริงๆปีนี้ก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองมาดูลองมาถ่ายรูป
ใช่ค่ะมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก
ทุกคนอาจจะเขินเนาะ
ใครเขิน
ที่ทุกคนที่ไม่ใช่เราไง
อ๋อ
ทุกคนอาจจะเขินที่แบบต้องแบบอุ้ยเด็กมีแต่เด็กๆหรือเปล่าไม่เลย
ใช่ ผู้ใหญ่ก็ม
ลองมาดูมันจะทำให้หัวใจเราสดชื่นอย่างเช่นตอนนี้เราใส่ที่คาดผมแล้วนี่คนอื่นมองไหมมอง
ี มอง
สนใจไหมไม่
ไม่
จบเพราะพี่เคทีฟสั่งค่ะ จบ
แล้วพี่เคทีฟใส่ไหม
ไม่ดูดีถอดแล้วนะ ยื่นมา
ค่อยๆส่งมาทีละอัน
แล้วยื่นมาด้วยจบ แก แล้วสวยแล้ว
แล้วสวยไหม
ก็สวยอยู่สวยไหมล่ะสวยแล้วแต่
พูดถึง
ไปค่ะเดี๋ยวเรา
ไปไหนต่อเดินวนดีกว่าว่าข้างหลังมีอะไรบ้าง
จะพาเดินวนใช่ ไม่แต่ว่าข้างหน้าก็มีตรงเนี้ยคือที่ถ่ายรูปเป็นต้นคริสต์มาสใช่ไหม
ใช่
แต่ตรงนู้นก็จะมีพวกของกินยุบยิบเนาะใช่
คือซื้อมาทานเล่นๆเดินเล่นไปกินไป
เดี๋ยวเราจะลองไปเก็บภาพไปถ่ายรูปกันสักเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปเดินรอบๆกัน
ใช่ไปกันเลย ไปดูข้างหลังกันเลยค่ะทุกคน
ไปค่ะเราไปเก็บภาพข้างหลังกันโอ้
โอ้ ได้เห็นต้นคริสต์มาส
รอบๆเลยเนาะ
มุมเนี้ยใช
อุ้ยน่ารักมาก
่ อันนี้คือตัวอะไรรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ใช่ไม่รู้จักเหมือนกัน
แต่น่ารักมากอุ้ยอุ้ยโอ้ยมันเป็นโฟมเหรอ
เอาดี ไม่ใช่ป่ะอันเนี้ยเนี่ยขอดูดิ
อ๋อ เอาหัวดิ
ไม่น่าได้เนอะแก
หัวเคาะ โอ้ยโอ้ยเจ็บนะ
ไม่ใช่โฟมแหละ
เจ็บ ย้อนวัยทำให้หัวใจเรากระชุ่มกระชวยมากขึ้นว่าแบบ
หัวใจว้าวุ่น
เฮ้ยเราก็ยังมีมุมเด็กอยู่นะอะไรอย่างนี้ทุกค่น
ใช คือเอาง่ายๆมันแบบมาได้ทั้งแบบ
แนะนำให้มาเลยเพราะว่ามุมถ่ายรูปมีเยอะมากใช่
มาได้ทุกวัยนะคะครอบครัวจะพาลูกเด็กเล็กแดงมาเที่ยวก็ได
ใช่ห้รือมา feel date กับแฟนก็ได้
อุ้ย
แบบ
แต่ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยแก ลอง ทำนี่ตัวเองเคยดูไหม
ไม่เคย
นี่ไงปิกาจูเต็มเลย
เอ้ยหยุดได้ปะ เราว่ามันไม่ได้ มุมนี้นะคะทุกคนคือจะเห็นปิกาจูปิกาจูหรือปิกาจู
ปิกาจู
ปิกาจูนะคะเป็น100 ล้านตัวแห่ไม่จริง10 ตัวแห่ ทุกคน
น่ารักมากเลย
มีเทศกาลดีๆอย่างนี้นะคะ เทศกาลคริสต์มาสเราก็พลาดไม่ได้นะคะ
เนาะ
ที่จะมีคลิป TikTok สักหนึ่งสักสองเอาไป่อัพลงนะคะทุกคน
ใช เดี๋ยวเราขอแวะทำคอนเทนต์ก่อน
เพลงคริสต์มาสใช่
แล้วจะพาเดินไปข้างหน้าใช่
พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ คอนเทนต์ต้องเป็นที่หนึ่งค่ะทุกคน
ใช่มาค่ะ ว่าใครที่เป็นสาวกหรือแบบ
ใช่
lover ปิกาจู
ใช
มาตรงนี้ได้เลยเนี่ยใครที่ไม่รู้จักก็มีชื่อบอกเนาะ
่ เขาจะมีชื่อบอกใช่ค่ะทุกตัวละคร่เลย
ใช น่ารักมากถุงเลขพาโมโมคุโร
แล้ว
แล้วก็มิจูมารุเขาบอกชื่อแบบน่ารักมากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะ
แล้วคือมุมตรงนี้นะคะก็สามารถถ่ายรูปได้ด้วยค่ะใช่
ใช ค่ะแล้วก็ที่เจ๊บอกไปว่ามีแต่ตัวการ์ตูนหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยที่เขาบอกชื่อเนาะปิกาจูเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเรื่องโปเกมอนนั่นเองค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือมาจากเรื่องโปเกมอนนะคะใช่
ใช่ค่ะ โปเกมอนเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันดีกว่าใช
นี่ โซนนี้โป่เกมอน Happy Holiday นะคะเรามาลองถ่ายตรงนี้กัน เรารักกันหน่อยไหม
แกอย่าผลักแรง
ใช่
และใครที่มาที่งานนะคะจะไม่เห็นปิกาจูข้างหลังนี้ไม่ได้เพราะว่าปิกาจูข้างหลังนี้นะคะมีความสูงถึง15 เมตร
โอ้โห สูงมาก
สูงมากซึ่งสูงเกือบจะเท่าต้นคริสต์มาสแล้วนะคะก็จะเป็นไฮไลท์ของงานในปีนี้เลยใช่ใหญ่มากๆอ้วนด้วยนะคะเหมือนใครบางคน
ใช่ แล้วใหญ่มาก ใช่ก็คือ
เอา <laughs> ไปต่อ เราไปต่อเลยค่ะ
เอ้ยแกขับดีๆหน่อย
ขึ้นเขานะเจฟฟี่
ครับไป แกก็เล่นเกิน ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันที่คนถ่ายเยอะมากตั้งแต่เราเดินเข้ามา
ใช่
ต่อไปไฮไลท์ตรงนี้แล้วยังมีอีกค่ะ คือตัวสีฟ้าตัวใหญ่ที่นอนหลับอยู่
เอ้ยตัวนั้นชื่ออะไรแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกันแกส่งมายากนะ
นั่นไง เออ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างน่ะรับรองมีคนตัดไปดีกว่า
อ่า อ่า
โอ้โห เราก็พาเดินทั่วแล้วเนาะ
ใช่
มุมถ่ายรูปเอ่ย มุมที่แบบเป็นไฮไลท์เอ่ย เราพาเดินไปหมดแล้วก็คือที่นี่ก็คือเซ็นทรัล
อืม
เวิลด์นะคะ ที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นเนาะ เป็นแบบว่าวันคริสต์มาส เป็นธีมวันคริสต์มาสที่เขาแบบมาในธีม
ใช่ค่ะ ปิกาจู
โปเกมอน
โปเกมอน โอเค
ได้ฟังวีเปล่า มาในธีมโปเกมอนที่ตัวละครหลักๆ
โปเกมอนใช่
ก็คือปิกาจูนั่นเองแต่ก็จะมีตัวละครย่อยๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยใช่ค่ะอาจจะเบียดนิดนึงนะข้างหลังแต่ไม่เป็นไรค่ะ
ปิกาจูนะใช่ค่ะ อยู่ข้างใน อ่า
เพราะคนจะเยอะนิดนึง
อ่า
ใช่ แนะนำให้เพื่อนๆมานะคะ จะมีแบบที่เที่ยวที่ถ่ายรูปให้หลายมุมมากๆ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่โซนนี้นะคะ โซนข้างหลังของเราเนี่ยก็มีแบบพวกแบบ
ของกิ
ของกินใช่
น
ของกินแล้วก็มีบูธต่างๆอีกมากมายเลย
ส่วนใครมานะคะก็อย่าลืมมาถ่ายรูปกันที่นี่เพราะที่นี่เนี่ยจัดงานได้ใหญ่อลังการมากๆ
ใช่ แต่วันนี้น่าเสียดายมากค่ะ หมดเวลาของพวกเราแล้วค่ะ
ใช่ค่ะแล้วมาพบกับพวกเรากันใหม่ได้ในรายการ
ลุยวิทลุยกับเจฟฟี่ค่ะ
ลุยวิทย์ ลุยกับปุ๊กกี้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ ทางช่อง RUSH Stories ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย